เฮ้ย ไปไหนมาวะ ไปรอเจอเขามาว่ะ คนไหนอีกวะ คนเดิมว่ะ มึงยังไม่ล้มเลิกอีกหรอ เขาบอกมึงแล้วไงว่าเขาไม่ชอบ เขาชอบคนรวย เขาชอบผู้ชายเป็นแบด ล้มเลิกเถอะ ฉันอยากให้เธอเป็น queen เอเอฉันอยากให้เธอเป็น queen เอเอฉันอยากให้เธอเป็น queen เอเอฉันอยากให้เธอเป็น queen เอ เอฉันอยากให้เธอเป็น queen และฉันจะเป็นราชาเธอบอกว่าฉันน่ะยังไม่มีและเธอนั้นชอบซุปตาเธอบอกว่าฉันทำตัวไม่ดีเธอบอกว่าผมขี้ยาอยากให้เธอเข้ามาลองสักทีไม่มีคำว่าจากลาฉันอยากให้เธอเป็น queen และฉันจะเป็นราชาเธอบอกว่าฉันน่ะยังไม่มีและเธอนั้นชอบซุปตาเธอบอกว่าฉันทำตัวไม่ดีเธอบอกว่าผมขี้ยาอยากให้เธอเข้ามาลองสักทีไม่มีคำว่าจากลาเพราะฉันไม่ใช่ซุปตาแต่งตัวไม่มีราคากระเป๋าเงินไม่ได้นาหน้าตาก็ธรรมดาคำพูดก็ไม่ได้หวานไม่เคยเข้าพัตตาคารขอเธออย่าเพิ่งรำคาญเธอสวยนี่ได้ใครมาเธอสวยและมีเสน่ห์แต่ฉันไม่ได้เจ้าเร่หน้าตาผมอาจกิเลสสัญญาฉันจะไม่เทไม่ค่อยมีรอกเงินเปทุกวันฉันทำแต่เพลงไม่ได้ใช้เงินตัวเองเธอบอก see you again see you again เอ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  ลงไหลตั้งแต่วันแรกที่เจอฉันฝันถึงเธอจึงต้องละเมอที่เราเจอกันไม่ใช่บังเอิญถ้าอยากได้เธอคงต้องเผชิญเจอกันวันแรกที่พรเจริญไม่ใช่ซุปตาเธอเลยทำเมินในความรู้สึกมันเป็นส่วนเกินแต่ว่าในฝันยังอยากมีเธอฉันอยากให้เธอเป็น queen และฉันจะเป็นราชาเธอบอกว่าฉันยังไม่มีและเธอนั้นชอบซุปตาเธอบอกว่าฉันทำตัวไม่ดีเธอบอกว่าผมขี้ยาอยากให้เธอเข้ามาลองสักทีไม่มีคำว่าจากลาฉันอยากให้เธอเป็น queen และฉันจะเป็นราชาเธอบอกว่าฉันยังไม่มีและเธอนั้นชอบซุปตาเธอบอกว่าฉันทำตัวไม่ดีเธอบอกว่าผมขี้ยาอยากให้เธอเข้ามาลองสักทีไม่มีคำว่าจากลาเธอมองฉันเหมือนนภาวันนั้นยังจำค้างคาฉันแค่ก็พอเงินตาไม่แบดและธรรมดาเธอสวยและสมราคาฉันอยากรู้จักที่มาจะได้รีบไปตามหาความสวยของเธอคาตาไม่รู้จะทำยังไงจะให้เธอหันมามองเธอสวยยิ่งกว่าใครใครอยากได้เธอมาครอบครองก็ชอบเธอทั้งหัวใจเธอคงจะมีคนจองพ่อแม่ของเธอเป็นใครฉันจะได้เข้าไปมอบเลย ได้เข้าไปมอบเลย เอ ถึงแม้จะชอบก็ได้แค่แอบผู้ชายมารอจีบเธอเป็นแถบถ้าเป็นไปได้อยากให้มีแฝดเก็บความรู้สึกกลับบ้านมาแซดเธอบอกไม่เอาก็ไม่มีแดกเธอบอกเธอชอบผู้ชายแบ๊ดทำความรู้สึกของฉันเจ็บแสบเธอชอบคนรวยมันก็ไม่แปลกฉันอยากให้เธอเป็น queen และฉันจะเป็นราชาเธอบอกว่าฉันน่ะยังไม่มีและเธอนั้นชอบซุปตาเธอบอกว่าฉันทำตัวไม่ดีเธอบอกว่าผมขี้ยาอยากให้เธอเข้ามาลองสักทีไม่มีคำว่าจากลา